ทุกคนคะตอนนี้พวกเราก็อยู่ในบริเวณวัดนะคะ นานๆมาทีแล้วแบบเขากำลังสร้างนะคะ อาคารใหม่ค่ะตรงนี้ค่ะ เมื่อก่อนเคยเป็นอาคารที่เราไปไปเพลนไปอะไรตรงนี้นะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะไปอาคาร นี้
Don't get your shoes dirty.
ย่างมาทางพี่ เด้อ
Keep out of the dirt. Hello, สวัสดีค่ะ Oh, they look like Thai community people.
นี่ เย่ สวัสดีค่ะ
Uh,
มาเพนนะ มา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 ทำบุญด้วยกัน มีอาคารนะคะ ไปเข้าไปแล้วเข้าไปเข้าไป เก้าสิบหกพรรษาอึ๊บ นี่มีคนไทยมาทำบุญด้วย อึ๊บ
Yeah.
โอ้ทำมาหลายอย่างเลย <laughs> โอเค บอกบอก
Right, right.
โอเค นี่บรรยากาศข้างใน สวัสดีค่ะ โอ้ยข้างนอกหนาวมาก ในครัวเนาะ
ลุงเอาวางตรงนี้ก่อนนะลุงวางตรงนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวหาถาดใส่เนาะ
สวัสดีค่ะลุง ไม่เจอตั้งนาน
ไลฟ์สดนะระวังนะ
ไลฟ์สด <laughs> ไม่ไม่ไม่ <laughs> นานๆมาทีเฮ้ย how are you
You on the photo
<laughs> ดังก็ดังคราวนี้แหละ <laughs> You will be famous <laughs> โอ้ยตอนนี้กำลังทำ
โอเค
อาคารใหม่ใช่ไหมคะ อ๋อ ไม่ได้มาตั้งนาน
Look after them.
เอาใส่
ที่มีถาดว่างใช่ไหม
อะไรคะ ถาดว่างค่ะค่ะมีอยู่อันเดียวค่ะ เหลืออยู่อันเดียว
เต็ม
ขอโทษนะลูก
อันนี้ใส่ถาดให้ท่านท่านหน่อยก็ได้นะ อันนี้น่าจะได้อันนี้
ใส่ใส่จานอีกครั้งนึงเนาะ คุณผู้ชม เราก็
อ๋อสังฆทานสังฆทานมี
เดี๋ยวก่อน